สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่เล่นไลน์เกมเศรษฐีกันด้วยนะครับ ผมเฟิร์สอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมาขาย ID เกมเศรษฐีกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ID นี้ราคา 1,200 บาทนะ ID นี้คุ้มมาก มีทั้ง เพชรใน Android และ iOS เลยนะครับ เพราะว่า iOS จะเยอะกว่าใน Android นะ นี่เราไปดูใน ID เกมกันเลย มีชิ้น มันมีจี้ดาร์ก มีจี้ดาร์กอยู่ 5 ชิ้นเลยนะครับ มีจี้ดาร์กอยู่ 5 ชิ้นเลยนะ เราไปดูในอันนี้เลย ตัวละครนะครับผมนะ ตัวแรกนะ อีโวยุนลังนะครับผมนะ ตัวที่2นะครับผมนะ อีโว มีเนวนาในชุดว่ายน้ำนะครับผมนะ ตัวที่3 อีโวไดริส แล้วก็ตัวที่4 อีโวอาร์ทิมิส แล้วก็ ตัวที่5นี้ก็เป็นตำนานนะครับผมนะ ตำนานซาโฮนะครับนะ ตัวปวดนะตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปก็ ตำนานเอลโรนี่นะครับผมนะ สายวิจีโหดมากนะครับผม แล้วก็นี่ก็พวกจิ๊บจ้อยนะนี่นะเป็นอีโวนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปนะ ดาร์กรูรูเบลของเรานะครับผมนะ เราก็สีกรากรีนะครับผมนะ สีดาดีนั่นแหละ แล้วก็มีเมียนที่ถูกปลุกนะครับผมนะ แล้วก็ วาเลนไทน์นาโอมินะครับผมนะ iOS พี่ๆคนไหนที่เล่น iOS นะครับผมนะ สามารถหาได้เลยนะ เพชรมีอยู่ 18,000 นะครับผมนะ เกือบ 20,000 กันเลยนะ มีอยู่ 18,000 กันเลยนะ ยังไงก็ พี่ๆที่แบบคนเล่น iOS อะ บอกเลยต้องการมากนะครับผมนะ ต้องการมาก ต้องการมากนะครับผมนะ แล้วก็ตัวนี้นะ เวลาที่ถูกปลุกนะครับผมนะ สามารถปรับเปลี่ยนไปเล่นใช้กันได้เลยนะครับผม นี่ตัวละครก็มีไม่เยอะมากแต่เน้นเพชรนะครับผมนะ ตัวนี้นะ ราคาไม่ถึง 1,500 ด้วย ราคาไม่ถึง 1,500 ด้วย ดูจี้ครบด้วย จี้แรกนะครับผมนะ ดาร์คเขียนแบบอวกาศนะครับผมนะ อันนี้เป็นเมืองคูนนะ นี่ก็หมวกไทเทเนียมนะ ไม่พูดมาก แล้วก็ดาร์คลูกบอลทองในตำนานนะครับผมนะ เป็นเวอร์ชันดาร์กเลยนะ ดีนี้นะ ก็โดน ดาร์กโดนก๊อปปี้นะครับผมนะ โดนก๊อปปี้ระเบิดนะ อันนี้ก็ดาร์กโดนก๊อปปี้การ์เดียนนะครับผม อันนี้มาแตกต่างกันทุกที่ อันนี้มันไม่ได้มีแบบ เขาเรียกว่า เมื่อฝ่ายตรงข้ามไป สร้างเมืองเยอะ อันนี้มันจะไม่ระเบิดเหมือนอันนี้นะ อันนี้มันจะปาระเบิดเนี่ยเห็นปะ มันจะปาระเบิดใส่เมืองคนอื่นเห็นไหมเนี่ย มันจะแบบ ไอ้ปาแบบทำลายเมืองแล้วก็ป้ายสีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ไม่ก็สร้างแลนด์มาร์กนะ 3 อย่างนะครับผมนะ แบบว่าผมพูดแบบ น้อยไปมันมีถ้าสามารถกว่านั้นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แล้วก็ ดักเรืออวกาศโล่นะครับผมนะ มันจะเขียน S บวกทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เขียน S บวกทำไม ไม่เข้าใจ นี่ประมาณนี้นะ นี่ปืนฟองสบู่นะครับผมนะ ดิชาร์จนะครับผม แล้วก็เจ็ตแพ็กแกนแม่เหล็กนะครับ แล้วก็หมวกหูไล่กานะ แล้วก็ อันนี้อุ้ย อันนี้เป็นเวอร์ชันเติมด้วยนะ เนี่ย อันนี้เป็นเวอร์ชันเติมด้วยเห็นปะ นี่ ไพ่ทาโร่หมีน่ารักนะครับผมนะ นี่บอร์ดจับกักขังนะครับผม แล้วก็บอลทองในตำนานเวอร์ชันธรรมดานะ มันมีเวอร์ชัน dark แล้ว อันนี้ก็นู่เวอร์ชันเติมด้วยเนี่ย หาตัวสามเบิร์นวิ่งวิ่งครับผม อันนี้ก็หมวกระเบิดนะ นี่ก็หมัดมี2อันเลยนะครับผมนะ เอาไว้ต่อยคู่หลีได้นะเนี่ย มี2อันเลย จะได้ครบคู่พอดีนะ <laughs> จะได้ครบคู่พอดีนะครับผมนะ นี่อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันเติมนะอันนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นเวอร์ชันเติมนะครับบนสีทองนะเห็นปะ แล้วก็ไอ้เลมอนมอนสเตอร์นะครับผมนะ นี่แล้วก็รองเท้าโร่นะครับ แล้วก็กันวิกนะ อันนี้ ID นี้ก็สามารถลง rank กันได้นะ อันนี้มีบัตรเชิญด้วย สามารถลง rank กันได้นะครับผมนะ นี่นะ สามารถหาเพชรได้เลยนะ หาเพชรเพิ่มหรือว่าจะทำอีเวนต์ก็ได้นะ ผมว่าปิดแน่นอน 1,000,000% นะครับผมนะ ไม่ปิดก็บ้าเพชร 17,000 อะ เพชร 17,000 ก็เวอร์มากนะสำหรับผมอะ อุปกรณ์เขียนแบบลอยฟ้าครับผมโคตรตำนานนะ ID นี้นะ มันไม่ใช่ ID นี้หรอกแต่จีนะโคตรตำนานอะ นี่อันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปใช้ได้นะ เนี่ย นี่ หมวกกันบิ๊กถุงมือไทเทเนียม อันนี้ก็ เอาไปเล่นกับลูลูเบลได้นะ แต่ไอสีชมพูอ่ะมันจะ combo มากกว่านะสำหรับผม เพราะว่าแต่ก่อน turn เดียวผมทอยจบเลยนะเอาจริง คนอื่นไม่ต้องเดินอ่ะเล่นลีกอ่ะ ลูกเต๋าก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ มีกี่อันเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 คือ 20 กว่าอันนะครับผมนะ นี่อันนี้ก็บวกสู้สถานะหนึ่งนะครับ อันนี้คุมต่อ4มี2อันนะครับผม อันนี้คุมต่อ4มีอยู่อันนึงนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมไปเล่นด่านนี้เหมือนเดิมอ่ะ วันนี้เล่นตัวอะไรบ้างอ่ะ วันนี้จะเล่นตัวอะไรบ้าง เพชรใน iOS มีอยู่ประมาณ 18,000 เลยนะ 18,000 เลยนะ ผมย้ำนะ 18,000 นะครับผมนะ มี 18,000 เลยนะ มี 18,000 เลยเด้อ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่สอง
แล้วก็ทอ งมีอยู่6 ล้านนะครับผมนะเกือบ 7 ล้านนะครับผมนะแต่ว่า
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ผมเน้นไปทางเพชรนะเพราะว่าเพชรมันจะสำคัญกว่านะครับผมสามารถทำเว้นได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ ผมไม่ได้เหมือนผมได้ทิ้งในใต้ description แล้วนะครับผมนะช่องทางการติดต่อนะครับผมใครต้องการที่อยากได้นะสามารถทักมาส่วนตัวได้เลยนะครับผมนะช้าอดนะครับ ID ที่แล้วที่ลงไปก็ไม่ถึง1นาทีปล่อยคลิปนะครับผมนะมีพี่ๆใจดีมาทัก ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ทักมาปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่ๆมากนะครับผมนะที่อุดหนุนผมนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอบคุณมากๆนะครับผม ID นี้ใครช้าอดนะครับผมนะมีตั้งเฮ้ยหายากนะแบบที่แบบมีใน
12
iOS เยอะอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าส่วนมากเขาจะเล่น Android กันนะครับผมนะ นี่แต่ Android ก็มีให้นะอย่าน้อยใจนะ Android ก็มีให้นะผมแต่มีน้อยนะ มีให้นะแต่ว่ามีน้อยนะครับผม
เปิดพิธีมอบรางวัล
นี่เรามีคู่คีปะ ฮะ
6
โอ้โห
ใช้การป้องกันไหม
ไอชายเอ้ยไอชาย
ไม่นะ
ขอเบิ้ลหน่อย อุ้ยถอยดีนะถอยดีนะ
12ใช้การป้องกันไหม
ถอยดีนะ
ใช้การป้องกัน
ใช้ไปเถอะ
ไม่นะ
อย่าเบิ้ลนะเดี๋ยว
6
เราจะมานี่นะเพราะว่ามันเป็นเมืองเขา
ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มานี่หน่อยน้อง
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นหนุกนะ ยืนหลังก็เล่นหนุกนะครับผมนะมีพี่ดาร์คให้ครบเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นหนุกเล่นหนุกนะผมชอบนะ มันคอมโบเยอะดีนะครับมีบัตรเชิญก็
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยเปลี่ยนเอาใช้นี้ถ้าใครอยากเล่นมันๆนะ เปลี่ยนเอาใช้แบบโดนก๊อปปี้เปลี่ยนเป็นแบบบัตรเดิมก็ได้นะ
9
ถ้าอยากได้เล่นมันๆนะครับผมนะเฟี้ยวๆอะไรเงี้ย
ตาฉันแล้ว
อยากได้เบอร์2อะได้ปะโอ้โหฮะโอ้ได้อยู่ได้อยู่
8
ได้อยู่ได้อยู่นี่ โหโคตรตึง
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดิ
ตาฉันแล้ว
ออกอย่างรัว จริงอ่ะ ออกรัวจัดออกรัวจัดดูดิทอยดีนะ
12
วันนี้เล่นตัวอะไรดีอ่ะ
ตาฉันแล้ว
วันนี้เราเล่นตัวอะไรดีอ่ะ
7
เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะผมว่าจะเล่นตัวอะไรนะ โอ้โห คอมโบหนักจัดอะตายแล้วนะเนี่ย
เย้
โห โอ้โห คอมโบหนักจริงคอมโบหนักจริงแล้วมีเบิ้ลในตัวด้วย
7
มีตัดการ์ดด้วยดูดิ ดูดิ มี 56 อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
บวกอีกเป็น63อ่ะ60กว่าเลยอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โหโคตรตึงอ่ะ เชี่ยเอาเรื่องจัด
ตาฉันแล้ว
มีปุ่มต่อให้ด้วยดูดิ63จริงด้วย โคตรตึงโคตรตึง
Double 10
โหแล้วเบิ้ลดีด้วยดิ แล้วเต่ามึงเบิ้ลดีด้วยดิ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เอ้ยทอยผิดขอโทษ
3
โอ้ท่านผู้ชมผมทอยผิดไม่เป็นไรได้อยู่
ยึดพื้นที่
ยังไงต้องให้เขาเดินอ่ะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดิ80ว่าอันนี้ก็8อันนี้ก็น่าจะ80เหมือนกันนะเห็นไหม โอ้โหก็มาดิครับโอ้โห80หมดอะมาดิ
Double 2
ตายนะผมไม่เหลือขี้นะผมนะ ตัดเป้าตัดเป้าตัดเป้าสวย โคตรนิ่มอ่ะ โห ไปไงวะน่า ไปไงวะน่า ไปไงวะน่าน้องๆไปไงอ่ะ
4
เอาไปทำไมอ่ะก็ตายดิแบบเนี้ย โอ้โหจบ
ยอด
ใครอยากได้ล้มแบบเดือดๆนะสามารถ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นำไปใช้กันได้นะครับผมนะนำไปเล่นกันได้นะเล่นแก้เครียดนะครับผมนะ ใครอยากแบบว่าอยากตบเพื่อนอะไรเงี้ยก็สามารถ อันนี้ได้นะ สามารถแบบอันนั้นได้นะเอาตัวอะไรดีอะ นี่ตัวนี้แล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยเล่นนะอันนี้เป็นชาละวันเวอร์ชันอัปเกรดนะผมนะมาไปดูกันเลย งั้นก็ ไอคลิปนี้ผมอัดประมาณ4 ทุ่มนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลงตอนเช้านะครับผมนะยังไงก็ ติดตามกันตอนเช้านะครับผมนะเพราะว่า จะแบบทำปกก็ง่วงนอนแล้วนะผมน่าจะทำตอนเช้าก่อนไปที่ผมจะไปโรงเรียนนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไปโรงเรียนก็ว่างบ้างไม่ว่างบ้างนะครับผมนะสามารถทักมาพูดคุยกันได้นะ ว่างบ้างไม่ว่างบ้างนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ผมไหวนะผมไหวนะ นายอำเภอนี่หว่าตัวนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> นายอำเภอนี่หว่า
Double 2
เสียงเกมดังไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมนะ โหแล้วเบิร์ดีด้วยเด็
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ไม่ขยับไง
5
มาตรงนี้หน่อย ตรงนี้ไปตรงนี้ เอาไก่ทำไม โอ้โหแล้วออกทุกดอกเลยวัยรุ่นเกินไปละ
สร้างแลนด์มาร์ค
เกินไปละ เกินไปแล้ววัยรุ่นนะเกินไปแล้วนะ โอ้แล้วเขาออกดีด้วยดิ 3แล้วเนี่ย
Double 10
เออสวย
ตาฉันแล้ว Double 12
เราเดินนี้เราก็เนะครับ
ตาฉันแล้ว
ผมทอยกระโดดเองนะครับผมนะ ไม่ได้ผมนี่รีบเกิน
4
ไป แล้วผมง่วงแล้วด้วย ผมน่าจะลงตอนเช้านะผมนะ
12
ยังไงก็ฝากติดตามกลุ่มไว้ด้วยนะติดตามกลุ่มไว้ด้วยเพราะว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะลงในกลุ่มก่อนนะครับผมนะเพราะว่าลงในอันนี้มันช้าหน่อยนะ
2
ถ้าแบบในกลุ่มมันก็จะลงก่อนนะครับผมนะเพราะว่ามันลงแค่รูปนะผมนะในกลุ่มนะ มันลงแค่รูปนะถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมก็รอนิดนึงนะครับผมนะรอนิดนึงนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเราจะแพ้เหรอเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ตาฉันแล้ว
เบอร์2ป่ะเราจะคอมโบใหม่ สวยได้อยู่
4สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ขอโทษด้วยนะครับนะมีเสียงอะไรต้องขอโทษด้วยนะ
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
โอ้โหแล้วมันมีฟองด้วยวะไอ้อะไรเนี่ย
ไม่นะตาฉันแล้ว
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะเดี๋ยว
ไม่นะเข้าข้างเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูดุ้งเลยอย่างนี้คือดุ้งเลยโอ้โห
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ทอยสอง ไม่ทอยสี่ ทอยสี่ออก12โอ้โหเกินไปวัยรุ่น โอ้โหวัยรุ่น โอ้โหร้องจากเลยอ่ะตะเกียร้องจากเลยอ่ะ มาจัดใหม่แล้วกันโอ้โหเกินไปว่ะวัยรุ่น ผมทอยสี่ออก12อ่ะ โอ้โหทอยตรงด้วยตะเกีย โอ้โหโคตรตึง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โห
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
นี่อะไรอ่ะ เอามันไม่เหมือนอันที่แล้วเหรอ อันที่แล้วเป็นอันเว้นไม่เติมหรือเปล่านะแต่อันนี้เป็นเติม
Double 10
แต่ไม่น่าเติมนะเพราะ จะปั้นเหรอ ซื้อเอาดีกว่านะจริงอ่ะ ถ้าจะเติมแล้วก็อันเนี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ว่ามันไม่รู้จะมันคุ้มกว่า มันคุ้มกว่านะผมนะถ้าจะปั้นนะจะปั้นนะ
ตาฉันแล้ว
จะปั้นก็มีขายอยู่นะครับนะพวกแอปอันอื่นก็มีขายอยู่นะ นี่นะสวย
สร้างแลนด์มาร์ค
สวยจ้าสวยจ้า
2
เราน่าจะกินนิ่มอยู่มั้งตอนนี้นะ โอ้โหไม่นิ่มเหมาะดูดิ ไม่นิ่มอ่ะอันนี้คือไม่นิ่ม
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้คือไม่นิ่มนะครับผมนะเพราะว่าเขามีของฟองนะเพราะเรา ตัวเราแพ้พวกฟองนะครับผมนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวเราแพ้พวกฟองนะดีนะ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ทีหลังกัน
พวกโค้งพวกขางเนี่ยเราแพ้นะครับผมนะ สวยเปิ้ลอยู่เปิ้ลอยู่ก็ถือว่าดีนะครับผมนะตกไปก็แล้วแต่ขอให้เบิ้ลแล้วกัน
4 ตาฉันแล้ว
เบิ้ลหน่อย
4
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อย สวย
ไม่นะ
นี่ไงประตูอย่างเงี้ย นี่ไงสวยอยู่สวยอยู่
เจ๋งอ่ะ ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน
อะไรอ่ะ เอ้า
9
สวย เขาน่าจะแพ้เราวันนี้นะครับ
เจ๋งแล้ว 2 กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว 12
โอ้ โห
7
จะเหลืออะไรแล้วครับเนี่ยน้องๆ ไปดักเขาดีกว่านะเพราะว่าเราจะเอาชัวร์นะครับผมนะ ยังไงเราก็ชนะนะครับผมนะเพราะเราของจริงนะ
12
เพราะเราของจริง number one นะครับผมนะ number god นะ ตายครับตาย
ยอด
เองกู้มาเองก็ไม่ได้ช่วยอะไรเองหรอก
12 ยอด
นี่ไอดีนี้นะครับผมนะมาฝากผลงานกันหน่อยละกันนะครับผม
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก่อนที่ผมจะไปนอนนะครับผมนะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็สามารถทักมาได้เลยนะ ถ้าผมว่างตอบเดี๋ยวผมทำให้อย่างเร่งด่วนเลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผมนะผมการันตีให้เลยนะครับ งั้นก็สามารถทักมาพูดคุยหรืออะไรคุยกันก็ได้นะ ลิงก์กลุ่มผมก็ได้แปะไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะ ID นี้ก็มีทั้งเพชร และทองใน iOS และ Android เลยนะครับผมนะในนี้ก็เป็น Android นะครับผมนะเนี่ย 2,900 นะ ถ้าใน iOS ก็ 18,000 บวกนะครับผมนะ เกือบจะ 20,000 แล้วนะ 18,000 บวกนะครับผมนะยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะผมไปนอนละบ๊ายบายครับผมนะบ๊ายบายครับ